สภาฉลุยร่างงบประมาณ 2569 มติเสียงท่วมท้นโหวตผ่านวาระแรก เป็นไปตามคาดที่ประชุมสภาโหวตรับร่างงบประมาณ 2569 วาระแรกท่วมท้น ด้วยคะแนนเสียง 322 เสียงต่อ 158 เสียงตั้งกมธ.วิสามัญ 73 คนแปรยติ 30 วัน วันที่ 31 พฤษภาคม 2568 ที่อาคารรัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร สมัยวิสามัญเป็นพิเศษมีวาระพิจารณาเรื่องด่วนร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอวงเงิน 3,780,600 ล้านบาท เพื่อชดใช้เงินคงคลังจำนวน 123,541 ล้านบาทภายหลังฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลอภิปรายกันมา 4 วัน ต่อมาเมื่อเวลา 16 นาฬิกานายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1ทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมได้เรียกสมาชิกเข้าห้องประชุมเพื่อลงมติวาระแรก โดยที่ประชุมมีมติ เห็นชอบ 322 เสียง ไม่เห็นชอบ 158 เสียง งดออกเสียง 0 เสียง ไม่ลงคะแนนเสียง 2 เสียง ทำให้ที่ประชุมมีมติรับหลักการวาระแรกร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ต่อมาเวลา 16:06 น.นางสาวแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าว ภายหลังที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยวิสามัญเป็นพิเศษ กล่าวภายหลังที่ประชุมมีมติรับหลักการร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ว่าในนามของรัฐบาลขอบพระคุณประธานและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันพิจารณาร่างพรบงบประมาณ 2569 ที่รัฐบาลนำเสนอด้วยความตั้งใจรัฐบาลตระหนักดีว่าการจัดทำงบประมาณครั้งนี้ดำเนินการภายใต้ข้อจำกัดของวงเงินงบประมาณรายจ่ายมาตรการกีดกัน ทางการค้าของประเทศเศรษฐกิจหลักความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรวมถึงสภาวะเศรษฐกิจโลกที่มีปัจจัยรอบด้านที่ส่งผลกระทบความไม่แน่นอนสภาวะเศรษฐกิจในประเทศซึ่งมีผลกระทบมากมายทุกวันนี้เราจะสามารถขับเคลื่อนประเทศให้ไปต่อได้ด้วยนโยบายต่างๆที่รัฐบาลเสนอต่อสภา เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่างบประมาณที่เสนอไปจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องคนไทยทุกคนได้รัฐบาลมุ่งมั่นตั้งใจใช้งบประมาณเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจตามนโยบายที่แถลงไว้ โดยคำนึงถึงการจัดลำดับความสำคัญของงบประมาณเพื่อรองรับปัญหาเร่งด่วนเสริมสร้างศักยภาพทุนมนุษย์พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสนับสนุนการพัฒนาตามแนวทางยุทธศาสตร์ชาติอย่างต่อเนื่อง การจัดทำร่างพรบงบประมาณ 2569 มุ่งเน้นฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนลดความเหลื่อมล้ำในทุกมิติและสร้างโอกาส ให้กับประชาชนทุกกลุ่มให้เข้าถึงทรัพยากรที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมรวมถึงมุ่งเน้นรักษาวินัยการเงินการคลังของประเทศตามกรอบที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับข้อคิดเห็นข้อสังเกตข้อเสนอแนะต่างๆของฝ่ายคณะกรรมาธิการกมธ.วิสามัญที่จะตั้งขึ้นนำไปประกอบการพิจารณาอย่างละเอียดและครบถ้วนต่อไป ทั้งนี้ท่ามกลางสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งการเมือง สภาวะเศรษฐกิจโลก ไม่ใช่กระทบแค่ประเทศเราแต่เป็นทั่วโลกตนได้คุยกับผู้นำหลายประเทศเจอผลกระทบหลายด้านหลายมุมแตกต่างกันมั่นใจว่าทุกประเทศที่จะช่วยกันได้จะช่วยกันเต็มที่ การเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายในการกำหนดทิศทางหรือหาข้อสรุปอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เป็นคำตอบที่ชัดเจนได้ในวันนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ดิฉันมั่นใจนั่นก็คือรัฐบาลชุดนี้จะทุ่มเทแรงกายแรงใจ ในการทำทุกๆนโยบายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้สำเร็จเป็นรูปธรรมเราจะลดรายจ่ายของพี่น้องประชาชนเพิ่มรายได้แล้วก็ขยายโอกาสและจะใช้เม็ดเงินจากพรบงบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชน ดิฉันทราบดีเหมือนที่ทุกท่านทราบนะคะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ทราบดีค่ะว่าพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้ส่งเรามาทำเรื่องง่ายๆรัฐบาลทำหน้าที่ในการบริหารฝ่ายค้านเป็นผู้ตรวจสอบถ้าเราทั้งสองมุ่งเน้นผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักเป็นหน้าใจความสำคัญดิฉันมั่นใจเป็นอย่างยิ่งค่ะว่า เราจะสามารถทำให้ประเทศผ่านวิกฤตไปได้แล้วก็สามารถทำให้เห็นผลสำเร็จร่วมกันได้แน่นอนค่ะ โดยในที่ประชุมมีการตั้งคณะกมธ.วิสามัญจำนวน 73 คนแบ่งเป็นคณะรัฐมนตรี 18 คนสส 55 คนแบ่งเป็นสสพรรคร่วมรัฐบาล 35 คน เพื่อไทย 16 ภูมิใจไทย 8 รวมไทยสร้างชาติ 4 กล้าธรรม 3 ประชาธิปัตย์ 3 ชาติไทยพัฒนา 1 ประชาชาติ 1 สสพรรคร่วมฝ่ายค้าน 19 คน พรรคประชาชน 16 พลังประชารัฐ 2 ไทยสร้างไทย 1 เพื่อแปรยติ 30 วัน จากนั้นประธานในที่ประชุมได้แจ้งนัดประชุมกมธ.วิสามัญร่างงบประมาณ 2569 นัดแรกวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกาก่อนให้เจ้าหน้าที่อ่านพระบรมราชโองการปิดสมัยประชุมและสั่งปิดประชุมในเวลา 17 นาฬิกา